เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup
9:07 น.ธนกรโฆษกสบสย้ำนายกรัฐมนตรีห่วงประชาชนสั่งขยับเวลาจ่ายเงินเยียวยานายจ้างลูกจ้างมาตรา 33 ใน 10 จังหวัด 9 กิจการเร็วขึ้นเริ่ม 4 สิงหาคมนี้ 9:23 น.เขตบางบอน CCRT เชิงรุกฉีดวัคซีนกลุ่มเปราะบางในชุมชนด้านศูนย์พักคอยเลื่อนเปิดเป็น 2 สิงหาคมที่วิทยาลัยราชสิทธารามรองรับผู้ป่วยได้ 100 เตียง 9:39 น. DES จับมือโทรคมนาคมแห่งชาติพัฒนา DE Home Isolation Solution เพื่อบริหารจัดการผู้ป่วยโควิด -19 ได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านไลน์ล่าสุด 9:52 น.นครปฐมฉีดวัคซีนไปแล้วเกือบ 200,000 รายหรือร้อยละ 14 ขณะศักยภาพฉีดได้วันละ 1.3 หมื่นโดส พร้อมเร่งควบคุมคลัสเตอร์โรงงาน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว iNNNews Roundup